ครับมาดูนะครับ ตะขาบกับ แมงป่องนะครับ ว่าเขาจะทำอะไรกันนะครับ นั่นนะครับดูนะครับตะขาบ ตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ ใหญ่มากครับ ตรงนี้คือ แมงป่องครับแมงป่อง นั่นอีกตัวนะครับ หลายครับ เปิดมองนี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ตะขาบด้วยนี่ คือลายแท้ นี่นะครับ นี่มีตัวสองโต้แล้วครับ มีแต่โตของมีพิษนะครับ คุณกับนี่ แมงป่อง นี่กับตะขาบนะครับ นี่นะครับโป๊ด ใหญ่ครับ สับนิ้ว นิ้วชี้เลยครับ เป็นตาย่านครับ ผมว่าสิลงไปไต่ เกียดนะครับไต่เขียดนะครับ ไปเจอผมไม่กล้าลงเลยนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวหนึ่งนะครับสองตัวนั่นกับ แมงป่องนะครับ ใหญ่มากครับพี่น้อง นั่นอีกตัวหนึ่งครับ มีแต่ ของอันตรายนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ตัวนี้โคตรใหญ่เลยครับพี่น้อง ใหญ่มากครับตัวนี้ นี่นะครับตะขาบตัวใหญ่ครับ ใครจะกล้าสู้กับมันนะครับ ไม่กล้าลงไปเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ใส่ รองเท้าบูทมานะครับ แถบนี้ไม่มีนะครับ แถบนี้ไม่น่ามีนะครับ ไม่มีนะครับแถบนี้ จะมีอยู่ช่วงนี้นะครับ ตัวใหญ่หนึ่งครับ มันเหมือนจะจ้องจะกัดจับอะไรนะครับ นี่นะครับตะขาบ ตัวเบลอเลยครับ นี่นะครับ อันนั้นก็ แมงป่องนะครับ แมงป่องเยอะนะครับ ตรงนี้ยังอยู่ครับยังไม่ไปนะครับ นี่นะครับ ตะขาบนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม